สวัสดีค่ะแอดยีนพารวยนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ยีนด้วยนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะค่ะคลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะชมเพื่อความบันเทิงจ้าก็มารับชมรับฟังกับแนวทางฮานอยสามนอยนะคะในงวดวันที่สิบสามเดือนสี่นะคะปีหกสี่กับแนวทางฮานอยสามนอยสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะยีนก็ได้ปรับปรุงสูตรใหม่เนาะปรับปรุงสูตรใหม่หลังจากที่หลุดมาหลายวันอยู่นะคะเพราะว่ายังไม่ลงตัวกับสูตรหนึ่งเม็ดเดียวเนาะกับแอดยีนพารวยนะคะก็วันนี้มาปรับปรุงสูตรใหม่เนาะก็ก็ก็โอเคอยู่นะคะก็ยังมาอยู่นะคะไม่หลุดนะคะแต่มารอบ วี ไอ พี นะคะยีนก็บอกว่าสามนอยรวมนะคะก็มีพิเศษมีปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะคะรวมสามนอยรวมสามนอยนะคะก็มานะคะมาห้าแปดเนาะแปดห้าอันนี้ก็เป็นตัวที่ยีนเน้นให้เนาะแปดห้าก็ทุกอย่างทุกทุกอย่างก็ต้องไปกลับนะคะก็ที่สำคัญก็คือเน้นรูดนะคะเน้นรูดเนาะตัวที่ยีนเน้นเองก็ไม่ใช่ว่าจะมาทุกตัวเน้นนะคะก็ตัวที่ไม่ได้เน้นก็มีสิทธิ์จะมาเหมือนกันนะคะก็เสียดายเนาะรอบแรกก็ไม่มารอบสองก็ไม่มาแต่ก็ยังมารอบ วี ไอ พี นะคะก็ยังดีนะคะที่เขายังมาเขาไม่หลุดเนาะก็ถือว่าโอเคนะคะวันนี้สำหรับแอดยีนพารวยนะคะแอดยีนก็ได้ลงสองสูตรนะคะลงสองสูตรเนาะก็เม็ดเดียวตอนแรกก็ยังไม่โอเคตอนลงแรกๆก็โอเคนะคะพอมาพักหลังก็พักหลังก็เริ่มจะไม่โอเคเนาะเพราะว่าไม่ได้ใช้สูตรเดียวกับกับพี่สาวนะคะไม่ได้ใช้สูตรเดียวกันเนาะใช้คนละสูตรนะคะสำหรับพี่สาวแอดยีนสายรูดเนาะก็ยังใช้สูตรเดิมอยู่นะคะไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยนะคะเพียงแต่ถ้าช่วงที่เขาหลุดก็ช่วงที่เขาหลุดก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะเพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดทุกสูตรเนาะไม่ว่าจะเป็นสูตรของสำนักไหนอาจารย์ไหนก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะไม่มีหรอกค่ะที่จะเข้าตลอดหายากหายากมากค่ะมาหายากมากเม็ดเดียวนี่หายากจริงๆนะคะ ถ้าตัวเด่นสองตัวยังพอมีสิทธิ์นะคะพอมีสิทธิ์ที่จะมาตัวหนึ่งแต่ถ้าเจาะ ก็เจาะเข้ายากเหมือนกันนะคะถ้าไม่รูดเนาะ ก็วันนี้ก็โอเคนะคะสำหรับ ยังโอเคอยู่นะคะยังมาอยู่ยังไม่หลุด ยังไม่หลุดหมดนะคะก็ อันนี้คือสูตรวัดใจที่ยีนลงให้ก่อนนะคะของวันที่สิบสามนะคะ มานะคะ เข้ามาสองรอบด้วย มารอบแรกนี่มาตัวนี้เลยที่ยีน ยีนสงสัยจะเบอร์จะพี่น้องจะเมาตัวเลขเนาะ ให้เด่นสามกับสี่นะคะสูตรวัดใจในงวดวันที่สิบสามของแอดยีนพารวยนะคะก็ ให้เด่นสามกับสี่แต่ดันมาเจาะห้ามือมันพาไปพี่น้อง มือพาไปถูกทางจ้า แต่ถ้าให้สี่ก็ยีนก็จะเจาะสี่ห้าให้เหมือนเดิมแต่ก็จะได้คู่เดียวเนาะจะได้รอบ พิเศษรอบเดียว แต่ด้านมาเจาะห้าจ้าพี่น้องจ้าก็มือพา มือพาเฮงจ้ะ มือพาเฮงเนาะได้ตัวเด่นสามกับสี่แต่เจาะห้าก็ถือว่าโอเคมากๆเลยจ้ะ พิเศษก็มาห้าสี่ตรงๆนะคะแล้วก็ ศูนย์ห้ามารอบปกติก็เจาะได้ห้าศูนย์นะคะ แม่นมากๆเลยจ้ะมือพา มือพาเฮงจ้ะพี่น้อง ยีนก็จะตามสูตรหนึ่งเม็ดเดียวให้ก่อนนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวยีนก็ รูดมาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสูตรหนึ่งเม็ดเดียวในงวดวันที่สิบสี่นะคะเดือนสี่ปีหกสี่นะคะกับแนวทางฮานอย สามนอยนะคะสามตัวเบอเริ่มเลยจ้ะพี่น้องจ๋ายีนเขียนผิดเมื่อกี้ยีนก็เลยซ้ำเข้าไปนะเป็นสามนอยนะคะสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ สำหรับแอดยีนพารวยนะคะ แอดยีนพารวย วันนี้ก็ให้เด่นหกนะคะรูดหกเน้นรูดหกนะคะก็แอดยีนก็เน้นรูดเนาะก็รูดเรียบร้อยแล้วนะคะก็ จะเน้น ตัว เน้นตัวเด่นให้เนาะที่สำคัญก็คือเน้นรูดนะคะ ก็จะมีหกหนึ่ง หกศูนย์ ก็เอาเบิ้ลไปด้วยเนาะหกหกช่วงนี้เบิ้ลก็ยังไม่มานะคะแล้วก็มีหกสาม หกแปด หกเก้า หกห้านะคะ หกสองอ้าว ก็ที่สำคัญก็คือเน้นรูดนะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้ชมเป็นแนวทางได้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ยีนได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ท่านไหนไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปใหม่ๆ คลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ